นิยายเรื่อง จนกว่าเราจะได้รักกันอีกครั้ง คำโปรย เธอกับเขาเคยเป็นคนรักกัน โดยที่ทั้งสองครอบครัวต่างเห็นด้วย แต่ทุกอย่างในวันนี้กลับไม่มีอะไรเหมือนเดิม เมื่อครอบครัวของมิรันตีล้มละลาย ความเอ็นดูที่ครอบครัวของราเมศเคยมีให้ ก็กลายเป็นความรังเกียจ ความรักของทั้งคู่จึงเป็นอันต้องจบลง เมื่อหลายปีที่แล้ว เขาไม่เข้มแข็งพอที่จะรักษาความรักที่เธอและเขามีให้ต่อกันไว้ได้ แต่วันนี้เขาจะทำให้เธอกลับมารักอีกครั้ง แม้ว่ามันจะต้องแลกมาด้วยทุกอย่างในชีวิตของเขาก็ตาม เพราะเวลาที่ผ่านมาเขาเรียนรู้แล้วว่า การไม่มีเธอมันเจ็บปวด มากกว่าการไม่เหลืออะไร ตอนที่หนึ่ง ไม่มีเธออยู่ข้างๆ ลูกกำลังจะไปหามิรันตีใช่ไหม เจอจลัดเดินมาดักหน้าลูกชาย ดึงแขนของราเมศไว้ สีหน้าแสดงออกถึงความไม่พอใจ ที่ลูกกำลังจะออกไปบ้านของคนรัก คุณแม่จะให้ผมอยู่เฉยๆหรือครับ วันนี้ครอบครัวของมิรันตีล้มละลาย และตอนนี้พ่อของเธอก็มาจากไปอีก คนรักของผมกำลังเสียใจ ราเมศไม่เข้าใจว่าทำไมมารดาต้องมาห้าม ในเมื่อตอนนี้คนรักของเขากำลังต้องการกำลังใจ ตอนนี้ครอบครัวของมิรันตีไม่เหลืออะไรแล้ว ธุรกิจก็โดนฟ้อง และพ่อก็มาจากไปด้วยอาการเส้นเลือดในสมองแตก เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา มิรันตีไม่เหมือนเดิมแล้ว ตอนนี้ครอบครัวของเธอแทบไม่เหลืออะไร เมธีก็มาตายเอาแบบนี้ ยิ่งไม่มีทางจะฟื้นตัวได้ ลูกไม่ควรไปยุ่งกับครอบครัวนี้อีก เพราะมันมีแต่จะทำให้เราเดือดร้อน เจอจลัดโวยวาย เพราะเธอกลัวเหลือเกินว่าครอบครัวของมิรันตีจะมาขอความช่วยเหลือ หรือมาหลอกเอาเงินจากครอบครัวของเธอ เพราะคนเป็นแม่รู้ว่าลูกชายรักลูกสาวของครอบครัวนี้มาก ถ้าหญิงสาวขอความช่วยเหลือ ไม่มีทางที่ราเมศจะปฏิเสธ ผมไม่เข้าใจว่าคุณแม่กำลังคิดอะไร ผมรักมิรันตี ถ้ามีอะไรที่ผมช่วยได้ ผมก็ยินดีจะช่วยเธอทุกเรื่อง ราเมศพยายามที่จะแกะมือมารดาของเขาออกจากแขน แต่ก็ทำไม่สำเร็จ เพราะอีกฝ่ายจับแน่นด้วยทั้งความกลัวและความระแวง ถ้าลูกเดินก้าวออกจากบ้านหลังนี้ไป พ่อจะไล่บุญช่วยออก โทษฐานที่เลี้ยงลูกชายของพ่อให้เป็นคนดื้อดึง อกตัญญูไม่ฟังสิ่งที่พ่อแม่ทัดทาน สุรเดชกลับมาจากทำงานพอดีได้ยินในสิ่งที่ภรรยาและลูกกำลังยืนเถียงกัน ด้วยความกลัวของเขาที่จะต้องเดือดร้อนไปกับครอบครัวของมิรันตี จึงทำให้เขายื่นคำขู่ที่รู้ว่าราเมศจะต้องกลัว นั่นคือการไล่แม่บ้านที่ชื่อป้าบุญช่วยออก เพราะชายหนุ่มรู้ดีว่าแม่ที่เลี้ยงตัวเองมาตั้งแต่เกิดก็คือป้าบุญช่วย คุณพ่อก็คิดแบบนี้เหมือนคุณแม่เลยครับ ทำไมครอบครัวเราเป็นแบบนี้ ในวันที่เขามีทุกอย่างเราก็ต้อนรับเขาอย่างดีแต่ในวันที่เขาเดือดร้อน กลับให้ผมทิ้งคนรักอยู่ตามลำพัง ราเมศลดเสียงที่พูดให้เบาลงพยายามที่จะให้ทั้งพ่อและแม่เข้าใจ ว่าตอนนี้เขาแค่รู้สึกเป็นห่วงคนรัก อยากอยู่ข้างๆเธอในวันที่เธอกำลังมีปัญหา ทำไมทุกคนถึงได้คิดไปไกลแบบนั้น แต่ทุกคำพูดของราเมศไม่มีประโยชน์ เพราะสำหรับสุรเดชและเจิดจรัส ไม่มีสิ่งใดสำคัญเท่ากับความร่ำรวยของตัวเอง และเรื่องนี้ก็ได้ผ่านการคุยมาแล้ว ทั้งสองต่างเห็นด้วยที่จะให้ทั้งราเมศและมิรันตี ยุติความสัมพันธ์กันแต่เพียงเท่านี้ ก็คิดแบบนี้ไง ถึงได้มีทุกอย่างเหมือนที่แกมีวันนี้ ในเมื่อพ่อยื่นคำขาดแล้วก็อยู่ที่แกจะเลือก ถ้าคิดว่าแกเลือกมิรันตีจริงก็รีบเรียนให้จบแล้วไปสร้างตัวไม่ต้องมาขอเงินฉันสักบาท และฉันจะไม่ห้ามแกเลยถ้าแกจะรักใครจะใฝ่ต่ำแค่ไหน สุรเดชเดินขึ้นบ้านเขาไม่ได้ตั้งใจอย่างที่พูดแต่แค่เพียงคิดว่าถ้าบีบให้ลูกชายถึงทางตันบางทีราเมศอาจจะไม่สนคำขู่ของเขา แต่การให้ชายหนุ่มมีทางเลือกให้รอจนถึงวันที่สร้างอนาคตได้ บางทีวันนั้นราเมศอาจจะไม่ได้รักมิรันตีแล้วก็ได้ คนไม่มีทางเลือกได้แต่เดินคอตกกลับไปที่ห้อง สิ่งเดียวที่เขาทำได้ตอนนี้คือการโทรศัพท์ไปหาคนรัก เพื่อให้กำลังใจ แต่ราเมศก็ไม่สามารถบอกถึงสาเหตุที่เขาไม่สามารถไปอยู่กับเธอในเวลานี้ได้ ซึ่งตอนนี้มิรันตีก็ไม่มีสติมากพอที่จะอยากรู้ถึงเหตุผลแต่เธอรู้แค่เพียงว่าสุดท้ายเวลาที่เธอต้องการกำลังใจ เขากลับไปอยู่ข้างเธอไม่ได้ งานศพคืนสุดท้ายแล้วนะ ครอบครัวของราเมศจะไม่มาจริงๆใช่ไหม ชม้อยถึงแม้จะวุ่นวายกับงานศพและเสียใจกับการที่สามีจากไป แต่เธอก็อดเป็นห่วงลูกสาวไม่ได้ เพราะตั้งแต่คืนแรกจนถึงคืนสุดท้ายเธอไม่เห็นว่าครอบครัวของราเมศจะมาร่วมงานเลย ทั้งที่ทั้งสองครอบครัวต่างสนิทสนมกัน ไม่รู้สิคะ ตั้งแต่คืนแรกที่คุณพ่อจากไป รันก็ตั้งใจที่จะไม่รับโทรศัพท์ราเมศอีกเลย บางทีเหตุการณ์ร้ายๆที่เกิดขึ้นกับเรา มันอาจจะทำให้เราเรียนรู้ ว่าเวลาที่เราทุกข์ใครกันที่อยู่ข้างๆ เขาคงมีเหตุผล แม่เชื่อว่าเวลาที่เราตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง เรามักจะมีเหตุผลที่เราคิดว่ามันถูกต้องเสมอ ตอนนี้แม่ไม่อยากจะคิดว่าเราไม่เหลืออะไร เพราะอย่างน้อยแม่ก็ยังมีลูกอยู่ข้างๆ และทุกครั้งที่ลูกเสียใจ ก็ยังมีแม่อยู่ตรงนี้ ภาพสองคนแม่ลูกยืนกอดกัน หลังจากที่แขกในงานกลับหมดแล้ว อยู่ในสายตาของราเมศที่เขาขับรถมาแอบดูตั้งแต่ช่วงหัวค่ำแต่ไม่กล้าพอที่จะปรากฏตัวในงาน เพราะถ้าเรื่องนี้พ่อของเขารู้ป้าช่วยที่เป็นเหมือนแม่คนที่สองก็จะต้องเดือดร้อน ชายหนุ่มรู้ดีว่าคนเป็นพ่อไม่ใช่แค่เพียงขู่ เพราะหลายครั้งที่เขาเคยเห็นคนใช้ที่ทำอะไรไม่เข้าท่าเข้าทางในสายตาของพ่อ ก็มักจะถูกให้ออกอย่างไม่มีเยื่อใย ทั้งที่ทุกคนก็ทำงานที่บ้านหลังนี้มาเป็นเวลานาน มิรันตีเดินเข้าไปในศาลาแล้วราเมศจึงขับรถกลับ สิ่งที่เขาทำได้ตอนนี้คือการช่วยเหลือเธอเงียบๆชายหนุ่มตัดสินใจโอนเงินเก็บในบัญชีที่เขามีอยู่ไม่มากนัก เพื่อหวังให้หญิงสาวที่เขารักได้ใช้จัดงานและได้ใช้จ่ายระหว่างที่ครอบครัวของเธอกำลังเจอปัญหาธุรกิจ เข้าขั้นรุมเร้าและรุนแรง และยังต้องเสียหัวหน้าครอบครัวไปแบบนี้ ตอนที่สอง หรือมันช้าไป สองปีผ่านไป พ่อไม่เข้าใจ ทำไมลูกถึงไม่รับตำแหน่งประธานบริษัท สุรเดชมีลูกชายเพียงคนเดียว เมื่อวันนี้เขาต้องการวางมือลงจากตำแหน่ง จึงจะให้ลูกชายขึ้นมาทำหน้าที่แทน แต่ราเมศกลับปฏิเสธที่จะรับ ผมเขียนใบลาออกไปแล้วแต่ยังไม่ได้ยื่น ผมตัดสินใจที่จะไปเริ่มต้นชีวิตของตัวเอง คุณพ่อยังจำได้ไหมครับ ว่าเมื่อสองปีที่แล้ว คุณพ่อเคยบอกว่าถ้าวันหนึ่งผมสามารถทำงานหาเงินได้ด้วยตนเอง ผมจะรักกับใครก็ได้คุณพ่อจะไม่ห้ามเลย ตอนนี้ผมพอมีเงินเก็บจากเงินเดือนที่ผมได้ คงถึงเวลาที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ของตัวเองแล้ว ส่วนบริษัทของคุณพ่อ ถ้าเห็นว่าใครเหมาะสม ก็มอบตำแหน่งนั้นให้เขาเลยครับ ราเมศไม่สนใจที่จะอธิบายอะไรต่อ เขาได้วางแผนเรื่องนี้มาตั้งแต่เมื่อวันที่เขาถูกขัดขวาง ไม่ให้ไปอยู่ข้างคนรัก ในวันที่เธอต้องการเขามากที่สุด วันนี้เขามีเงินเก็บ และได้แอบซื้อที่ดินไว้จำนวนหนึ่ง เขาจึงตัดสินใจที่จะเดินทางไปอยู่ต่างจังหวัด ทำในงานที่เขาชอบ ซึ่งเป็นงานที่คงจะไม่ถูกใจทั้งพ่อและแม่ แต่มันคืองานที่เขารัก เขาอยากยืนด้วยขาของตัวเอง สองปีที่ผ่านมาเขาเรียนรู้แล้วว่า การอยู่อย่างไม่มีมิรันตี มันเจ็บปวดแค่ไหน นับจากนี้ไปเขาจะไม่ขอเป็นร่างกายที่ไร้หัวใจอีก อยู่ที่นี่จะลำบากหน่อยนะครับป้าช่วย บ้านเพิ่งปลูกเสร็จยังไม่ค่อยมีข้าวของเครื่องใช้ พรุ่งนี้ผมจะรีบเข้าเมืองไปซื้อ ราเมศหันไปส่งยิ้มให้กับป้าบุญช่วย แม่คนที่สอง ที่อยู่เคียงข้างเขาตลอดในเวลาที่เขาเสียใจ ในเมื่อวันนี้เขาเลือกจะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ เขาไม่มีทางที่จะลืมพาป้ามาด้วย เพราะป้าคือกำลังใจที่ดีที่สุด ป้าขอบคุณที่ไม่เคยทิ้งป้า ไม่ว่าคุณราเมศจะไปไหนป้าก็จะไปทุกที่ ไม่เคยกลัวเลยความลำบาก กลัวไม่ได้เห็นหน้าลูกชายสุดที่รักของป้าคนนี้มากกว่า บุญช่วยทั้งกอดทั้งหอมลูกชาย ที่ถึงจะไม่ใช่สายเลือด แต่เธอก็เลี้ยงมาตั้งแต่เกิด เลี้ยงมากกว่าเจิดจรัสที่เป็นแม่แท้ๆเสียอีก และด้วยความรักของราเมศที่มีให้แม่บุญธรรมคนนี้ จึงทำให้ทั้งเจิดจรัสและสุรเดชรู้สึกอยากจะกำจัดเธอไปให้พ้นทาง เพราะกลัวลูกชายจะรักมากกว่าพ่อแม่แท้ๆ ที่ผมทำมันถูกใช่ไหมครับป้า ผมทิ้งพ่อกับแม่มาเพื่อมายืนด้วยขาตัวเอง ผมจะตามหามิรันตีให้เจอ จะทำให้เธอกลับมารักผมให้ได้ ราเมศมองทอดสายตาไปยังผืนดินเกือบร้อยไร่ ที่เขาได้ซื้อเก็บไว้ เพื่อใช้ในการทำเกษตรบนเส้นทางที่เขาเลือก โดยที่ตัวเขาเองก็ยังไม่แน่ใจ ว่าสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจมันถูกไหม รู้แค่เพียงว่าเลือกที่จะทำตามเสียงของหัวใจตัวเองเท่านั้น คุณราเมศไม่ได้ทิ้งท่านทั้งสอง คิดถึงก็ไปหา เจ็บป่วยก็ไปดูแล ไม่ได้ว่าต้องตัดขาดจากกันซะหน่อย เพียงแต่ว่าบางครั้งพ่อแม่ก็ต้องยอมรับ ว่าเราเลี้ยงลูกได้แต่ตัว แต่เราเลี้ยงหัวใจเขาไม่ได้ ป้าไม่อยากให้คุณราเมศตัดสินใจทำอะไรด้วยความลังเลแบบนี้ ถ้าเราเลือกแล้วจงทำมันให้ดีที่สุด และยอมรับกับผลของมัน ซึ่งตัวป้าเองก็ไม่รู้หรอกว่า ทางเลือกไหนคือทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ป้าช่วยเป็นคนแก่ที่มีเหตุผล และเข้าใจราเมศที่สุด เพราะแบบนี้จึงทำให้เขาเป็นคนที่อ่อนโยนมากกว่าพ่อและแม่ เพราะติดนิสัยเป็นคนเข้าใจ และเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมาจากแม่ผู้เลี้ยงดู สวัสดีครับผมมาจากไร่ที่กำลังจะเปิดใหม่อยากจะขอมาดูงานจากไร่ของคุณจะได้ไหม ราเมศตัดสินใจขับรถไปยังไร่ที่อยู่ใกล้ๆกับไร่ของเขา ซึ่งถือว่าเป็นไร่ทางเกษตรที่มีความสมบูรณ์มีทุกอย่างอยู่ในนั้น มีทั้งการทำผักผลไม้และเลี้ยงสัตว์อย่างครบวงจร ชาวบ้านที่นี่แนะนำว่าเจ้าของไร่เป็นคนใจดีจึงทำให้ราเมศกล้าพอที่จะเข้าไปขอคำปรึกษา สำหรับนักธุรกิจอย่างเขาที่เพิ่งผันตัวมาเป็นเกษตรกร ได้สิครับว่าแต่คุณใช่เจ้าของไร่ที่บ้านเพิ่งสร้างเสร็จหรือเปล่า ผมรู้สึกคุ้นหน้าเพราะเคยเห็นคุณขับรถมาดูบ้านอยู่บ่อยๆณรงค์ผายมือเพื่อให้อีกฝ่ายนั่งลงคุยกับเขาที่โต๊ะม้าหินอ่อนที่อยู่ปากทางเข้าของไร่เพราะดูแล้วคงต้องมีเรื่องราวที่ต้องคุยกันยาว ผมราเมศครับมาอยู่ที่ไร่นี้เพิ่งจะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรก ยังไม่ได้คิดเลยว่าจะเริ่มทำอะไร แต่ก็ได้รับสมัครคนงานไว้แล้ว จึงอยากจะมาขอคำแนะนำและความช่วยเหลือจากคุณณรงค์ เกษตรกรมืออาชีพยินดีที่จะให้คำแนะนำทุกอย่าง ไร่ของณรงค์มีพื้นที่เป็นพันไร่ เขาเองเป็นทั้งเกษตรกรและเป็นนักธุรกิจที่แปรรูปสินค้าของเขาเองส่งออกต่างประเทศโดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง เขาจึงมีคำแนะนำมากมายให้กับเกษตรกรรุ่นน้อง ทั้งสองคนกำลังคุยกันอย่างสนุกณรงค์คิดขึ้นได้ว่าเขาเองยังไม่ได้เตรียมน้ำมาต้อนรับแขก จิบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อโทรหาใครบางคน น้ำส้มคั้นสดๆจากไร่ค่ะ เสียงของคนนำน้ำมาเสิร์ฟทำให้ราเมศที่กำลังนั่งเขียนรายละเอียดลงสมุดบันทึก ค่อยๆเงยหน้ามองด้วยหัวใจที่สั่นระรัว เพราะมันเป็นเสียงที่แสนจะคุ้นเคย และเขากำลังเฝ้าตามหา เออ มิรันตีครับ ณรงค์ทำหน้าที่แนะนำสาวน้อยที่ยกน้ำส้มคั้นสดมาต้อนรับแขกในวันนี้ เพราะเห็นสีหน้าของทั้งคู่ที่มองจ้องกันเหมือนต่างคนต่างก็ตกใจ รันเป็นภรรยาของคุณณรงค์ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะคุณราเมศ หญิงสาวรีบพูดแนะนำตัวด้วยความตกใจทำให้เธอลืมตัวไปเลยว่าณรงค์ยังไม่แนะนำให้เธอรู้จัก ว่าคู่สนทนาชื่ออะไร ถ้าพี่จำไม่ผิด พี่ยังไม่ได้บอกเราเลยนะ ว่าแขก ที่มาในวันนี้ชื่ออะไร รันต้องขอโทษด้วยค่ะที่พอดีเดินมาเงียบๆก็เลยได้ยินที่คุยกันเอาเป็นว่ารันไม่กวนแล้วแต่ตอนนี้ใกล้จะมืดแล้วรันว่าไว้วันหลังค่อยคุยกันต่อดีกว่า เดี๋ยวอาหารเย็นที่รันเตรียมไว้จะไม่อร่อย มิรันตีพูดจบเธอก็รีบเดินออกจากวงสนทนา สายตาของราเมศที่มองหญิงสาวเดินไปจนสุดทางสร้างความแปลกใจให้กับณรงค์แต่เขาก็เลือกที่จะยังไม่ถามเพราะคิดว่าเรื่องนี้ถามจากปากมิรันตีคงจะดีกว่า ผู้หญิงคนนั้นเป็นภรรยาของคุณหรือครับ ณรงค์ไม่ได้ตอบคำถามใดเขาแค่เพียงส่งยิ้ม สีหน้าของแขกที่ดูเปลี่ยนไปทำให้เขาเริ่มรู้สึกว่าอยากจะรีบจบบทสนทนาเขาอยากจะรู้คำตอบจากมิรันตีแล้วว่าทั้งสองคนเคยรู้จักกันมาก่อนเหมือนที่เขาคิดหรือเปล่า ตอนที่สาม ความลับระหว่างเรา บ้านที่ตอนนี้เหลือแค่เพียงณรงค์กับมิรันตี ชายหนุ่มเจ้าของไร่ จึงตัดสินใจถามในสิ่งที่เขาสงสัย เคยรู้จักกันมาก่อนใช่ไหม พี่ชายทำเสียงจริงจังเพราะมันเป็นเรื่องที่เขาต้องการคำตอบ ว่าเพราะอะไรมิรันตีถึงแนะนำตัวเองว่าเป็นภรรยาของเขา ใช่ค่ะ รันกับเขาเคยรู้จักกันมาก่อน แต่ก็ไม่ได้สนิทอะไร และเราก็มีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีต่อกัน รันรู้สึกไม่ถูกชะตา ก็เลยตอบไปแบบนั้น เพราะไม่อยากให้เขามายุ่ง พี่ณรงค์ไม่เห็นเหรอคะว่าเขาทำสายตาเจ้าชู้ใส่รันจะตาย หญิงสาวคิดคำตอบอย่างเร่งด่วนเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเหตุผลที่เธอให้ไปณรงค์จะเชื่อไหม แต่หญิงสาวรู้แค่เพียงว่าเธอจะไม่มีทางยอมรับ ว่าเคยรู้จักกับผู้ชายแบบนั้นในฐานะคนรักมาก่อน เขาดูตกใจมากกว่า แต่อาจจะเป็นเพราะพี่เป็นผู้ชายด้วยกันก็เลยดูไม่ออกมั้ง เอาเป็นว่าพี่จะเชื่อในสิ่งที่รันบอก แต่ถ้าวันหลังอยากจะบอกอะไรมากกว่านี้ พี่ก็ยังรอฟังอยู่เสมอนะ ณรงค์ไม่เชื่อในเหตุผลที่น้องสาวบอก แต่เขาก็ยังไม่คาดคั้น เพราะคิดว่ามิรันตีคงมีเหตุผลของตัวเอง และสักวันถ้าหญิงสาวพร้อมก็คงจะบอกความจริงที่เขาควรจะต้องรู้ ไร่ที่อยู่ใกล้กับเราที่บ้านเพิ่งสร้างเสร็จ เป็นไร่ของเขาเหรอคะ สาวสวยใจแข็งที่คิดว่าตัวเองจะไม่อยากรู้เรื่องราวของผู้ชายที่เคยทำร้ายหัวใจ เธอกลับอ่อนแอและอยากรู้เรื่องราวที่มาที่ไปของเขา ใช่ ไม่เคยทำเกษตรแต่ก็พอมีความรู้อยู่บ้าง พี่ก็คงจะต้องเอาใจช่วยเห็นเขาตั้งใจจริงแบบนี้ เห็นว่ามาอยู่กับแม่บุญธรรมกันแค่สองคน ส่วนคนงานก็หาที่นี่ได้มาเกือบสิบคน พรุ่งนี้พี่ว่าจะเข้าไปดูที่ไร่เขาหน่อย อย่างน้อยก็คนบ้านใกล้เรือนเคียงทำอาชีพเดียวกันมีอะไรก็จะได้ช่วยเหลือ ณรงค์กำลังจะเดินออกจากบ้านเพื่อไปที่สวนส้มของเขาที่ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงเก็บผลผลิต แต่เป็นอันต้องหยุดลงเมื่อได้ยินในสิ่งที่น้องสาวพูด คนแบบนี้ไม่จำเป็นต้องได้รับการช่วยเหลือจากใครทั้งนั้น เพราะตัวเขาเองก็ไม่เคยมีน้ำใจให้ใคร คนเห็นแก่ตัวแบบนี้สมควรถูกลอยแพให้อยู่คนเดียว อืมตกลงเขาเป็นคนเจ้าชู้หรือเป็นคนเห็นแก่ตัวกันแน่ ณรงค์หันมาส่งยิ้มให้น้องสาวรอยยิ้มของเขาเหมือนต้องการให้อีกฝ่ายรู้ว่า เขารู้ทันทุกคำโกหก แต่เขาก็ยังเลือกที่จะรับฟังเธอ พี่ชายออกไปดูสวนส้มแล้วเวลานี้มิรันตีอยู่แค่เพียงคนเดียวในบ้าน ความเงียบกับความรู้สึกที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อครู่ทำให้เธอคิดย้อนถึงอดีตเมื่อครั้งที่ครอบครัวเธอล้มละลาย แล้วพ่อก็มาจากไป เวลานั้นชีวิตของเธอเหมือนเรือลำน้อยที่ลอยเคว้งอยู่กลางทะเล คนเดียวที่เธอต้องการให้มาอยู่ข้างๆคอยจับมือเธอไว้ก็คือผู้ชายที่เธอรักที่สุด และเธอก็คิดเสมอว่าเขาก็รักเธอเช่นกัน จนถึงวันที่เธอทุกข์ที่สุดในชีวิต เธอถึงรู้ว่าผู้ชายคนนั้นไม่เคยรักเธอเลย วันนั้นคุณไปไหน มิรันตีไม่ได้ถามข่าวคราวอะไรจากใคร เพราะเมื่อเธอรับรู้ว่าชายหนุ่มไม่พร้อมจะมาอยู่เคียงข้าง ก็เลือกที่จะตัดความสัมพันธ์ไม่ติดต่อ และสู้ปัญหามาแค่เพียงลำพังกับแม่ ในคืนที่พ่อของเธอจากไป เธอไม่รู้จะเริ่มต้นกับชีวิตอย่างไรด้วยซ้ำ แม่ของเธอก็ขับรถไม่ค่อยคล่อง ตัวเธอเองก็ขับรถไม่เป็น หวังว่าจะได้พึ่งราเมศ แต่เขากลับรับปากแล้วก็ไม่ยอมมา ส่งเพียงข้อความมาบอกว่าเขาติดธุระสำคัญ ไม่สามารถมาได้ มิรันตีพยายามโทรกลับแต่เขาก็ไม่รับสาย เขาจะมีเหตุผลอะไร ได้นอกจากไม่อยากยุ่งกับผู้หญิงที่ไม่เหลืออะไรอย่างเรา ทุกครั้งที่หัวใจของเธอเริ่มอ่อนแอ พยายามคิดหาเหตุผลเข้าข้างผู้ชายที่เธอรักมาตลอด หัวใจอีกข้างหนึ่งมันก็สั่งการว่า ทุกอย่างที่เธอคิดเธอกำลังเข้าข้างตัวเอง ความจริงแล้วสาเหตุเดียวที่เขาไม่มาในวันนั้น ก็เป็นเพราะไม่มีผู้ชายคนไหน ที่อยากจะคบหากับผู้หญิงที่ไม่เหลืออะไรอย่างเธอ แม่คะ วันนี้รันเจอเขาแล้ว แม่ว่ารันควรจะถามเขาดีไหม ว่าเพราะอะไรเขาถึงได้หายไปจากชีวิตในวันที่รันทุกข์ที่สุด หรือจริงๆแล้วทุกอย่างมันจบตั้งแต่วันนั้น รันเองต่างหากที่พยายามหลอกตัวเอง ทั้งที่รู้อยู่เต็มหัวใจว่าความรักที่เขามีให้ มันเป็นเพียงแค่เรื่องปลอมๆเรื่องหนึ่ง หญิงสาวพูดคุยกับรูปของมารดาที่วางตั้งอยู่บนหัวเตียง ตลอดเวลาที่เธอไม่ได้เจอคนที่เธอรัก มิรันตีคิดว่าเธอคงลืมเขาได้เสียสนิท แต่วันนี้แค่เพียงเห็นหน้า เธอทำไมกลับรู้สึกทั้งรักทั้งแค้น มันเสียใจอย่างบอกไม่ถูก ใจหนึ่งก็รู้สึกดีใจที่มีโอกาสได้เจอหน้าเขา แต่อีกใจหนึ่งมันก็แค้นเหลือเกิน เมื่อรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเพียงแค่คนไร้ค่า รันจะไม่อ่อนแอค่ะแม่ ในวันที่เราไม่เหลือใครมันไม่เหลือใครจริงๆ ถ้าไม่ได้พี่ณรงค์ป่านนี้เราสองคนแม่ลูก ก็คงแทบจะไม่มีที่ซุกหัวนอน ผู้ชายที่รันเคยคิดว่าเขารักรันที่สุด กลับเป็นคนที่รันไม่เคยเห็นหน้า ไม่มีเหตุผลอะไรแล้วใช่ไหมคะ ที่รันจะต้องหาเหตุผลมาแก้ตัวแทนเขา เพราะความจริงก็มีเพียงแค่สิ่งเดียว นั่นก็คือความเห็นแก่ตัว คนหมดตัวอย่างเรา ไม่มีวันรู้จักคำว่ารักจริงได้หรอกใช่ไหมคะแม่ ชะม้อยก่อนที่เธอจะจากไปเคยพูดกับลูกสาวให้ปล่อยวางเรื่องของราเมศ ถึงแม้ว่าตัวเธอเองก็รู้สึกโกรธและน้อยใจในตัวคนรักของลูกสาว แต่จากชีวิตของเธอที่ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายของลมหายใจ ทำให้เธอเรียนรู้ว่าหลายคนต่างก็มีเหตุผลในสิ่งที่ตัวเองทำ หากถ้าเรารักใครสักคน เราจะเข้าใจและเห็นใจในเหตุผลของคนคนนั้น เหมือนที่เธอให้อภัยในความผิดพลาด ที่พ่อของมิรันตีได้ทำไว้ จนทำให้ครอบครัวล้มละลาย เพราะเธอรู้ว่าสามีทำทุกอย่างจากความตั้งใจ ที่อยากให้ครอบครัวร่ำรวยกว่านี้ รันจะพยายามให้อภัยเขา แต่มันก็ยังทำไม่ได้จริงๆค่ะแม่ มิรันตีกอดรูปมารดาร้องไห้ มีเพียงแม่เท่านั้นที่รับรู้เรื่องระหว่างเธอกับราเมศ ความลับนี้เธอตั้งใจที่จะไม่บอกให้ใครรู้อีก เพราะถ้านรงค์รู้เรื่องนี้เขาคงอยากให้เธอกับผู้ชายคนนั้นมาเคลียร์กันให้รู้เรื่อง ซึ่งสำหรับมิรันตีแล้ว เธอไม่ได้ต้องการแบบนั้น